สวัสดีครับ พบกันใน It's Me Open World นะครับ ผมเบนนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่เอเชียทีคนะครับ หลายคนนะครับถามเข้ามาว่าเราจะไปเที่ยวแต่ละที่ยังไงให้ไม่หลงนะครับ วันนี้ขอนำเสนอนวัตกรรมนะครับ ดูเวอร์วังอลังการมาก ก็คือเป็น Google Map นะครับผม ทุกมือถือทุกคนนี่น่าจะมีนะครับที่เป็นสมาร์ทโฟน เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็แค่พิมพ์ใส่เข้าไปว่าเราอยากไปไหนนะครับ ก็จะมีโชว์นะครับว่าจะไปโดยรถเดินไปหรือว่าจะใช้ขนส่งสาธารณะไปนะครับ แต่ในประเทศไทยก็ความจริงก็เรียกแท็กซี่แท็กซี่ง่ายสุดนะครับ บอกจะไปไหนแต่เขาก็พาเราไปเอง จะอ้อมจะถึงไม่ถึงนี่ก็ว่ากันอีกทีนะครับผม ถ้าถามผมนะว่าทำไมถึงไปเอเชียทีคสำหรับผมก็ <laughs> สาวมันน่าสักขนาดนั้น <coughs> ที่เอเชียทีคนะครับสำหรับผมก็เรียกได้ว่าเป็นที่ที่เหมาะแก่การพาเพื่อนต่างประเทศนะครับ หรือว่าพาญาติพาใครมาพาไปซื้อของ แต่ไม่เฉพาะชาวต่างชาตินะครับ เราก็สามารถพาคนที่เรารักนะครับ หรือว่าพาแฟนเรานี่ครับ ไปเที่ยวได้นะครับ ผมมีร้านอาหารริมน้ำนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบว่าบรรยากาศชิลๆนะครับ สามารถไปนั่งริมน้ำได้นะครับ ความจริงถ้าไม่ไปกินก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปได้นะครับ ที่นั่นมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นการขับรถเขาเรียกว่ารถอะไรรถอะไรนะ รถไฟฟ้าอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นเหมือนเขาเรียกว่าคล้ายๆ APV คันเล็กๆอะ่ะ แล้วก็ไม่จำกัดอายุคนเล่นด้วยนะ ความจริงน่าจะเป็นรถสำหรับเด็กมากกว่า แต่ก็เราก็แว้นกันได้อย่างเมามันจริงๆ มีอีกที่หนึ่งไฮไลท์เลยคือเป็นกระเช้านะครับ มีอยู่ตู้เดียวนะครับ ที่เป็นแบบว่าพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นใสนะครับ รู้สึกจะเสียตังค์เยอะกว่าปกตินิดหน่อยเขาเป็นเหมาตู้ไปนะครับ แต่ธรรมดาก็ไม่ได้แพงมากครับคนละ300 บาท กับการขึ้นไปนั่งบนกระเช้า เขาเรียกว่ากระเช้าจริงไหมเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจ เขาเรียกว่าชิงช้าสวรรค์ เออ ใช่ใช่ใช่ชิงช้าสวรรค์ ก่อนจากกันนะครับ It's me Open World ก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอแค่คุณก้าวออกไปครับ ชีวิตธรรมดาของคุณก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณครับ